คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นการขยายพันธุ์กระบองเพชรนะคะสักประมาณ สองสาม ชนิดนะคะขยายพันธุ์กระบองเพชรให้ดูเป็นตัวอย่างก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้มาดูกันเลยค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการขยายพันธุ์กระบองเพชรด้วยวิธีการตัดยอดซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะตัดยอดออกมาให้เขาแตกใหม่นะคะอันนี้เราเรียกว่ากระบองทองนะคะเมื่อเราตัดแล้วลักษณะของเขาจะแตกออกมาได้ลักษณะนี้นะคะซึ่งก็จะได้จำนวนต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นนะคะได้จำนวนเพิ่มขึ้นก็มาดูวิธีการกันเลยนะคะสิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีดคมๆนะคะเอาไว้ตัด ต้นแม่พันธุ์นะคะ ปูนแดงที่จะใช้ฆ่าเชื้อนะคะะก็มาดูกันเลยนะคะตัวนี้ จะสูงกว่านี้ หรือ จะต่ำกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเลือกดู ขนาดพอประมาณที่จะมาตัดการตัดนะคะให้ เหลือจากโคนนะคะประมาณสัก หนึ่งนิ้ว นะคะเขาจะได้ทรงที่สวยแบบนี้หรือใครต้องการจะตัด ตัดยาวตัดสั้นอันนี้แล้วแต่นักเรียนนะคะแล้วแต่ความชอบของนักเรียนบางคนก็อยากให้ มาเป็นกระจุกอยู่ด้านบนก็ตัดยาวหน่อยนะคะส่วนใครที่อยากได้ฟอร์มกอเตี้ยๆพุ่มเตี้ยๆนะคะก็ให้ตัด ให้ตัด ตรงโคนนะคะเลยโคนประมาณประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะก็อันนี้ครูจะตัดประมาณนี้นะคะให้ได้ประมาณนี้ ก็ให้เหลือประมาณสัก หนึ่งนิ้วการตัดนะคะ อย่าไปตัดตรง ให้ตัดเฉียงลงเพื่อเวลาเรารดน้ำนะคะน้ำไม่ขังเขาจะได้ไม่เน่านะคะก็ ตัดประมาณนี้นะคะ สี่สิบห้าองศา อ่ะ แบบนี้เลยนะคะสี่สิบห้าองศา อ่ะเสร็จแล้ว เราใช้ปูน ปูนป้าย สำหรับนักปลูกทั่วๆไปนะคะนักเรียนต้องมีไว้เลยปูนนะคะปูนแดงที่จะป้ายแบบนี้ ทั้งส่วนบนส่วนล่างนะคะป้ายหมดเลย อ่าทีนี้ ทิ้งไว้นะคะตัวนี้อย่าเพิ่งไปปลูกนะคะทิ้งเอาไว้เป็นเอ่อ สิบวันสัปดาห์สัปดาห์ได้นะคะประมาณสัปดาห์ให้แผลแห้งสนิท ดีก่อนแล้วค่อยนำไปปลูกนะคะให้เขาแผลแห้งสนิทนะคะบางครั้งระวังไปเรื่อยๆรากตรงนี้เขาจะออกมาได้เองนะคะแล้วมีนักเรียนถามมานะคะว่าเวลาเราปลูกเราเอาส่วนไหนลงนะคะคือเราต้องเอาส่วนที่เราตัดนะคะลงพื้นแบบนี้นะคะเวลาเราจะปลูกลงไปนะคะเอาส่วนนี้ลงนะคะ อ่าพอระยะเวลาตัวนี้ประมาณหกเดือนนะคะถึงจะแตกออกมาได้ ลักษณะนี้นะคะใช้เวลา ประมาณหกเดือนนะคะก็จะได้ จำนวน ถัง กระบองทองเพิ่มขึ้นมาซึ่งในแต่ละหัวตัวนี้ตกประมาณยี่สิบห้าบาทนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทถ้าขยันตัดขยันขยายพันธุ์ก็จะได้จำนวนต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นนะคะอ่า อันนี้คือแบบแรก